จะเป็นยังไงถ้าในแค่ 10 วันคุณสามารถยืนได้สูงขึ้น เดินได้มั่นใจมากขึ้นและรู้สึกมีอิสระมากขึ้น โดยไม่ต้องยกน้ำหนักหรือใช้เวลาหลายชั่วโมงที่ฟิตเนส ฟังดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ไหม แต่สำหรับหลายๆ คนที่มีอายุขาอ่อนแอไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการแก่ชรามัน เป็นผลจากบางสิ่งที่สามารถกลับคืนได้ด้วยวิธีที่ถูกต้องลองนึกภาพการตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ และตระหนักว่าขาของคุณที่เคยรู้สึกสั่น หรือไม่มั่นคงตอนนี้ สามารถพาคุณไปได้ด้วยความแข็งแรงและความมั่นคงนี่ไม่ใช่แค่ความฝันที่ไกลตัวมันสามารถทำได้จริงๆ และเริ่มต้นได้ด้วยแผน การออกกำลังกายที่ง่ายและทรงพลังที่ใช้เวลา แค่ไม่กี่นาทีต่อวัน พร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีการเคลื่อนไหวของคุณไหม มาลงลึกกันเลย หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกกรุณากดสมัคร และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆ คุณอาจจะคิดว่า ฉันจะทำให้ขาของฉันแข็งแรงขึ้นในแค่ 10 วันได้ไหม นั่นฟังดูเป็นเรื่องที่หวังมากเกินไปใช่ไหม ฟังดูเหมือนจะดีเกินจริงใช่ไหม แต่ในความจริงแล้ว เราถูกสอนให้คิดว่าการสร้างความแข็งแรง ต้องใช้เวลาหลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีหากเรากำลังพูดถึงการสร้างกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ ที่มีมวลมากนั่นคงจะเป็นเรื่องจริงแต่มีข้อแตกต่างที่สำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจที่นี่ ขนาดของกล้ามเนื้อกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไม่เหมือนกัน ความจริงก็คือขาของคุณมีมัดกล้ามเนื้ออยู่แล้ว แต่ถ้ามันรู้สึกอ่อนแอหรือไม่ตอบสนองมันอาจเป็นเพราะสมองของคุณไม่สามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อเหล่านั้น ได้เต็มที่เมื่อคุณเคลื่อนไหวนี่คือที่มาของแนวคิดที่เรียกว่า การเชื่อมต่อระหว่างจิตใจกับกล้ามเนื้อ ลองนึกภาพว่าขาของคุณเหมือนวิทยุเมื่อสัญญาณแรงการเคลื่อนไหวของคุณจะรู้สึกคล่องแคล่วแข็งแรง และควบคุมได้แต่เมื่อสัญญาณอ่อนขาของคุณอาจรู้สึกช้าสั่น หรือไม่ประสานกันได้ดีข่าวดีคือคุณไม่จำเป็นต้องฝึกฝน เป็นเดือนๆเพื่อแก้ไขปัญหานี้คุณสามารถเริ่มสร้างความแข็งแรงให้กับการเชื่อมต่อนี้ได้ในแค่ 10 วัน นี่คือจุดที่ความแตกต่างระหว่างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกับขนาดของกล้ามเนื้อเข้ามาคุณ ไม่จำเป็นต้องยกน้ำหนักหนักๆหรือทำการออกกำลังกายที่หนักหน่วงสิ่งที่คุณต้องการคือการกระตุ้นกล้ามเนื้อคุณมีอยู่แล้ว และปรับปรุงความสามารถของสมองในการสื่อสารกับมันอย่างมีประสิทธิภาพ มันเป็นกระบวนการในการปลุกกล้ามเนื้อขาของคุณให้ตื่นขึ้นมาและทำให้มันตอบสนองได้ดีขึ้น ด้วยการควบคุม และพลังที่มากขึ้น ด้วยการมุ่งเน้นเทคนิคที่ช่วยเพิ่มการเชื่อมต่อระหว่างจิตใจกับกล้ามเนื้อคุณจะเริ่มรู้สึกมั่นใจในการเคลื่อนไหวของคุณและสังเกตเห็นการปรับปรุงในวิธีที่ขาของคุณรู้สึกแข็งแรงและประสานงานกันมากขึ้น ภายในแค่ 10 วัน และสิ่งที่ดีที่สุดคือ คุณไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงหรือใช้เวลาหลายชั่วโมงที่ฟิตเนส เพื่อเห็นผลลัพธ์จริงๆ ด้วยการออกกำลังกายที่ถูกต้องคุณจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวที่เรียบง่าย สามารถมีผลกระทบที่ใหญ่มาก ดังนั้นคุณพร้อมที่จะก้าวแรกแล้วใช่ไหม มาลงลึกในท่าออกกำลังกายแรก และเริ่มต้นการเดินทางสู่ขาที่แข็งแรงวันนี้เลย ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกการออกกำลังกายเองมันสำคัญมากที่คุณจะต้องเข้าใจแนวคิดหลักอย่างหนึ่ง ขาของที่อ่อนแอไม่ใช่ผลจากการสูญเสียกล้ามเนื้อเสมอไปในหลายกรณี มันเกิดจากการเชื่อมต่อที่อ่อนแอระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อของคุณลองคิดดูเหมือนกับวิทยุเก่า แม้ลำโพงจะมีคุณภาพดีแต่ถ้าสัญญาณไม่ดีเสียงก็จะไม่ชัดเจน เช่นกันกล้ามเนื้อของคุณก็เหมือนกันต้องการสัญญาณที่แข็งแรงจากสมองเพื่อทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ถ้าไม่มีการเชื่อมต่อแบบนี้กล้ามเนื้อของคุณจะเริ่มไม่ตอบสนองและอ่อนแอลงตามเวลา ข่าวดีคือการเชื่อมต่อเหล่านี้สามารถสร้างใหม่ได้และที่ดีที่สุดคือคุณไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงหรือรูทีนที่ซับซ้อน การออกกำลังกายที่ง่ายแต่มีประสิทธิภาพสามารถช่วยคุณกลับมามีความแข็งแรงและการประสานงานที่ดีขึ้นมาเริ่มที่การกดผ้าเช็ดตัวกันเถอะนี่คือการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วแต่ได้ผลที่จะกระตุ้นทั้งกล้ามเนื้อและสมองของคุณ วิธีการทำการกดผ้าเช็ดตัว เริ่มต้นโดยหาที่นั่งหรือที่นอนที่คุณรู้สึกสบายเช่นบนเตียงโซฟาหรือเสื่อโยคะ ม้วนผ้าเช็ดตัวให้เป็นทรงกระบอกที่แน่นขนาดประมาณความหนาของข้อมือ วางผ้าเช็ดตัวที่ม้วนแล้วใต้เข่าของคุณ โดยให้เข่าของคุณงอเล็กน้อยและเท้าทั้งสองข้างอยู่บนพื้น กดเข่าของคุณลงไปที่ผ้าเช็ดตัวเหมือนกับการพยายามบีบผ้าให้ยุบลงไป พร้อมกันนั้นยกเท้าและนิ้วเท้าขึ้นไปทางเพดาน ค้างท่าทางนี้ไว้ 5 วินาที โดยบีบกล้ามเนื้อหน้าขาของคุณให้แน่นที่สุด ค่อยๆ ปล่อยและผ่อนคลาย 2-3 วินาที ทำซ้ำ 15 ครั้ง แม้การเคลื่อนไหวนี้จะดูเหมือนง่าย แต่มันเป็นเครื่องมือที่มีพลังมาก โดยการกดลงไปที่กล้ามเนื้อขาหน้า quadriceps คุณกำลังส่งสัญญาณที่แข็งแรงไปยังสมองของคุณการยกเท้าขึ้นจะกระตุ้นกล้ามเนื้อขาและข้อเท้า ช่วยให้การประสานงานดีขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปการฝึกนี้จะช่วยสร้างทางเดินประสาทระหว่างสมองกับขาของคุณ ช่วยให้ขาของคุณตอบสนองเร็วขึ้นและแข็งแรงขึ้น เริ่มต้นด้วยการทำ3 เซตต่อวันเช้า บ่าย และเย็นถ้าคุณรู้สึกดีขึ้น คุณสามารถเพิ่มเป็น 5 หรือ 6 เซต เพื่อผลลัพธ์ที่รวดเร็วยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญคือการมุ่งเน้นที่คุณภาพมากกว่าปริมาณทำการกดให้แข็งแรง และการปล่อย ต้องค่อยๆทำอย่างมีการควบคุมคาดว่าจะรู้สึกเหมือนกล้ามเนื้อหน้าขาเริ่มมีการเผาผลาญเล็กน้อย นั่นเป็นสัญญาณว่ากล้ามเนื้อกำลังตื่นขึ้นมาถ้าคุณรู้สึกเจ็บให้หยุดและปรับท่าทางเป้าหมายคือการกระตุ้น กล้ามเนื้อไม่ใช่ความเจ็บปวด หลังจากเพียงไม่กี่วันคุณอาจจะสังเกตเห็นสิ่งที่น่าประหลาดใจ การยืนขึ้นจะง่ายขึ้น การเดินมั่นคงขึ้น และขาของคุณจะตอบสนองได้เร็วขึ้น แต่เพียงแค่นี้ก็เป็นขั้นตอนแรกของการเดินทางสู่ขาที่แข็งแรง และมีการเชื่อมต่อที่ดีขึ้นมาเริ่มฝึกท่าถัดไปกันเถอะ แบบฝึกหัดที่ 2 การยกขาตรง การเสริมสร้าง และการเสถียรภาพ ตอนนี้กล้ามเนื้อของคุณได้รับการกระตุ้นแล้ว มาถึงเวลาที่จะพัฒนาความแข็งแรง และเสถียรภาพไปอีกระดับหนึ่ง ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าเข่าของคุณสั่น หรือประสบปัญหาความไม่มั่นคงเมื่อยืนหรือเดิน คุณไม่ได้อยู่คนเดียวปัญหานี้มักเกิดจากกล้ามเนื้อขาหน้าและสะโพกไม่ทำงานเต็มที่เมื่อคุณขยับตัวข่าวดีคือคุณสามารถแก้ไขได้และมันจะไม่ใช้เวลานาน มาเรียนรู้การออกกำลังกายที่จะช่วยเสริมสร้างและเสถียรขาของคุณกัน การยกขาตรงการออกกำลังกายนี้เน้นที่กล้ามเนื้อขาหน้าและสะโพกช่วยพัฒนาความแข็งแรงและการประสานงานของกล้ามเนื้อ คู่มือการทำการยกขาตรง เริ่มต้นโดยนอนราบบนพื้นเรียบที่สะดวกสบายเตียง เสื่อโยคะ หรือพรมก็ได้ งอเข่าข้างหนึ่งให้เท้าชิดกับพื้นขาข้างที่เหลือให้ยืดตรง กดหลังขาของคุณลงไปที่พื้นเหมือนกับการพยายามดันมันลงไปนี่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ขาหน้า ดึงนิ้วเท้าของคุณกลับไปทางขาช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อจากเท้าขึ้นไปจนถึงสะโพก ค่อยๆยกขาตรงขึ้นจนสูงประมาณ 30-45 เซนติเมตรจากพื้นให้ขาของคุณตรง และการเคลื่อนไหวมีการควบคุม ค้างท่าทางนี้ไว้ 3-5 วินาที ลดขาลงอย่างช้าๆ โดยควบคุมการเคลื่อนไหวตลอดเวลา พัก 2-3 วินาทีแล้ว ทำซ้ำ10 ครั้งต่อเซต ทำไมการออกกำลังกายนี้ถึงได้ผล การยกขาตรงเป็นการออกกำลังกายที่มีประสิทธิภาพมาก เพราะมันกระตุ้นกล้ามเนื้อขาหน้า quadriceps ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญในการยืน เดิน และปีนบันไดนอกจากนี้มันยังกระตุ้นกล้ามเนื้อสะโพกที่มักจะอ่อนแอในคนที่มีปัญหาความไม่มั่นคงของขาเมื่อคุณทำการออกกำลังกายนี้ คุณกำลังสอนให้สมองงอและกล้ามเนื้อทำงานร่วมกัน ช่วยพัฒนาการทรงตัวและการควบคุมของคุณ นอกจากนี้การเสริมสร้างกล้ามเนื้อเหล่านี้ยังช่วยลดความเสี่ยงของเข่าล้ม ซึ่งทำให้คุณรู้สึกมั่นคงยิ่งขึ้นเมื่อยืนหรือเดิน เริ่มต้นด้วยการทำ3เซตเซตละ10 ครั้งต่อขาเมื่อความแข็งแรงของคุณดีขึ้น ลองเพิ่มเป็น 15 ครั้งต่อเซต ทำการออกกำลังกายนี้ 3-5 ครั้งต่อวันเพื่อผลลัพธ์ที่รวดเร็วจำไว้ว่าการเคลื่อนไหวที่ช้าและมีการควบคุมเป็นกุญแจสำคัญ หากคุณรีบทำมันจะไม่กระตุ้นกล้ามเนื้ออย่างมีประสิทธิภาพ คาดว่าจะรู้สึกเหนื่อยในขาหน้าและสะโพกและอย่าท้อถ้ารู้สึกยากในช่วงแรกความพยายามที่สม่ำเสมอจะนำไปสู่การพัฒนาความแข็งแรงและความมั่นคงที่เห็นผลได้ชัดเจน ทำต่อไปและคุณจะเริ่มเห็นความมั่นใจและความมั่นคงในการเคลื่อนไหวของคุณ หากคุณยังดูวิดีโอนี้และรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดคอมเมนต์ 1 ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ที่นี่กับฉัน แบบฝึกหัด 3 การยกขาด้วยสายยางต้านทาน การเสริมความแข็งแรงของคุณ เมื่อกล้ามเนื้อของคุณได้ถูกกระตุ้น และมีความมั่นคงแล้ว ก็ถึงเวลาเพิ่มแรงต้านทาน และยกระดับความก้าวหน้าของคุณขั้นตอนถัดไปคือการใช้สายยางต้านทานง่ายๆ เพื่อเสริมความแข็งแรงความทนทาน และความมั่นใจในการเคลื่อนไหว ในชีวิตประจำวันจุดที่ดีที่สุดคือ คุณไม่จำเป็นต้องไปยิมเลย แค่สายยางต้านทานก็เพียงพอแล้ว นี่คือขั้นตอนการทำการยกขาด้วยสายยางต้านทาน เริ่มต้นด้วยการนอนราบบนหลังเหมือนกับที่คุณทำในแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้พันสายยางต้านทานรอบข้อเท้าทั้งสองข้าง โดยเลือกใช้สายยางต้านทานที่มีความต้านทานต่ำหรือกลางสำหรับการฝึกนี้เก็บขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างให้เข่าก้มงอ โดยให้ฝ่าเท้าของข้างที่งอแตะพื้นกว้างๆกดขาข้างที่ตรงให้แน่นกับพื้นเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อของคุณและค่อยๆดึงนิ้วเท้าของคุณไปยังหน้าแข้งเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อขาล่างค่อยๆยกขาตรงของคุณขึ้นจากพื้น 12 ถึง 18 นิ้วรู้สึกถึงแรงต้านจากสายยางที่คุณใช้ ค้างท่านี้ไว้ 3-5 วินาทีเพื่อรู้สึกถึงการเผาผลาญกล้ามเนื้อจากนั้นค่อยๆลดขาลงช้าๆโดยควบคุมการเคลื่อนไหวทำซ้ำการเคลื่อนไหวนี้ 10 ครั้งต่อข้างจากนั้นเปลี่ยนข้าง ทำไมการฝึกนี้ถึงมีประสิทธิภาพ การเพิ่มแรงต้านทานทำให้กล้ามเนื้อของคุณทำงานหนักขึ้น ซึ่งช่วยเร่งการพัฒนาความแข็งแรงเมื่อเทียบกับการฝึกแบบที่ใช้แค่น้ำหนักตัวเพียงอย่างเดียวความตึงตัวที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากสายยางต้านทาน ช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณถูกกระตุ้นตลอดการเคลื่อนไหวทั้งชุด ซึ่งช่วยให้คุณเสริมสร้างความแข็งแรงและความทนทานในกล้ามเนื้อสะโพกขา และแกนกลางร่างกาย กล้ามเนื้อสำคัญสำหรับความมั่นคงการฝึกนี้ยังช่วยพัฒนาประสาทสัมพันธ์ และช่วยลดอาการปวดเข่า ด้วยการเสริมความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อที่รัด องค์รับข้อเข่า เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเริ่มต้นด้วย 3 เซตเซตละ 10 ครั้งต่อข้าง จากนั้นค่อยๆ เพิ่มขึ้นเป็น 15 ครั้งต่อเซต ตั้งเป้าหมาย ให้ทำการฝึกนี้ 3-5 ครั้งต่อวันเพื่อผลลัพธ์ที่เร็วขึ้นเน้นการเคลื่อนไหวช้า และมีการควบคุม เพื่อให้มั่นใจว่าคุณกำลังเสริมความแข็งแรงไม่ใช่แค่การใช้โมเมนตัม เพื่อความก้าวหน้าที่ดีที่สุด ให้ทำตามแผนการฝึก 10 วันที่มีโครงสร้าง ซึ่งเหมาะสมกับกิจวัตรประจำวันของคุณ คุณจะเห็นการพัฒนาในขาของคุณเมื่อคุณรวมการกระตุ้นการสร้างความแข็งแรง และการฟื้นฟูกล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอ วันนี้ก็เสร็จสิ้นการฝึกเสริมความแข็งแรงของขาแล้ว ดังนั้นคุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง คุณจะนำการฝึกด้วยสายยางต้านทานนี้ไปใช้ในกิจวัตรประจำวันเพื่อเสริมสร้างขาที่แข็งแรง และเพิ่มความทนทานในชีวิตได้อย่างไร เราต้องการฟังความคิดเห็นจากคุณคอมเมนต์ด้านล่างและบอกเราหนึ่งสิ่งที่คุณได้เรียนรู้และตั้งใจนำไปใช้จากวิดีโอนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อรับเคล็ดลับ และการฝึกที่มีประโยชน์เพิ่มเติมเราขอขอบคุณการสนับสนุนจากคุณ และจะพบคุณในวิดีโอต่อไป